วิวสวยมาก แดดดีไปเที่ยวเด้อ วันนี้ไปเที่ยวไหน ยอร์กเชียร์ ดูไอ้สะพาน
Yorkshire, where men are men and sheep are nervous.
วันนี้ไปเที่ยวกันนะคะ เราจะไปยอร์กเชียร์ ยอร์กเชียร์ ยอร์ก
โอ้ยเต็ม
I'm sorry.
Have the white rose.
โอ้ โอ้
เดี๋ยวจะจับพนันขังอยู่เลย ฟังก่อน
ทำทางฟังคนใดกับว่าเฮาฟัง ไปต่อไป จ้า งามคือคนถ่าย
เจ้า
No.
มาเที่ยวก็ต้องปิกนิก
ได้ปะชน
ส้อมอยู่นั่น
บ่มี
ปิดไว้ก่อน
บ่มี นี่ บ่มีในถุงนี่แหม
อีกถุงหนึ่งนะ
ป้าเพ็ญ ป้าเพ็ญเดินย่างไปเบิ่งอันช้อนกับส้อมนั่นน่ะ
<laughs> ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งอนาถา ตำส้มตำอนาถา
เออ คือตำอยู่
เออ ตำส้มตำอนาถาพี่น้อง <laughs> ตำส้มตำอนาถานะคะ <laughs> ขยำนะคะ ขยำค่ะ ส้มตำนี่ไม่ต้องใช้ครกใช้สากนะคะ ขยำค่ะ <laughs> เข้าพริกเข้าเกลือนะคะ กินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็กินนะคะ
จะได้กินตัว
ส้มตำ ตำส้มตำ แล้วตำส้มตำ
ถ่ายรูปด้วย
ทางนี้ทีมงานเบื้องหลัง
จะหิวบ่หิวกินก่อน
ใส่กระดาษถุงอันนี้เฮาขยะเฮา
บีบไว้ให้มันสุกๆ
แซนด์วิช
A butty.
ตำส้มตำมันต้องมีนมจีน นี่
We call a butty. In Liverpool they call a sarnie.
ใช่
Sarnie.
Give us a sarnie. You can have a sarnie.
อ้าวส้มตำนมจีนไก่ย่างไก่ทอด
หมูทอด
แล้วก็เลือกมองล่ม
Keep it dead one.
เขาอยู่บนเขา เขาอยู่บนเขา
สาวบอกกินข้าว
ตอนมาอุ่นๆมาจิ
มาหลายคนจ้ามาหลายคนเพื่อนนะเพื่อนนะ มาหลายคนมาหลายคน จะเป็นลมมั้ง